อันยอง อาจุม่ามาจ้ามาปั่น วันนี้เดี๋ยวอาจุม่าจะพาคุณผู้ดูทุกท่านนะ มาปั่นนี่เลย ขุมทรัพย์ขนมหวาน จะขุมทรัพย์จริงหรือเปล่า ต้องมาลองดูกัน ค่าย พี จี เหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวขอ เบ็ดสักหนึ่งก่อนเนาะไปอีกหนึ่ง ก็ยัง โอ้สักหน่อย อืม คูณสอง เอ เงียบจัง <laughs> เอ้า เออ มาละ โอ้ ก็ได้อยู่นะ <laughs> อาจจะได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มเบ็ดอีกนิดนึงโอ้ โอ้ ตอนนี้ยังลบอยู่ โอ้ เข้าเถอะ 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 สักหน่อย นี่เธอ ไม่หวานหน่อยเหรอ วาย <gasps> ไม่ค่อยแตกเลยอะวันนี้ อืม อืม แค่นี้อ๋อ เอา เอา อะไรอะ คีย์ปรับเบ็ดลดลง มันต้องมาได้ อุ้ย ไม่ค่อยจะเข้าเลย <gasps> ขาดทุน ไม่ได้เลยอ่ะ จะเลิกเล่นแล้วนะสัก อีกสักหน่อยก็ไม่ได้นะ เบ็ดเบ็ดน้อยหน่อยอะเนาะท่านผู้ดู อาศัยโชคนิดนึงอะก็ขึ้นมาอยู่โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เมื่อกี้มาแบบ โอ้ เกือบจะเท่าเท่าทุนละเกือบละ <gasps> คุณพระ โอ้ อาจุมาถึงขั้นตกใจ ก็เมื่อกี้แบบ ใจหล่นลงไปแล้วอะ ขาดทุนหลายสิบบาทอยู่นะ อ่ะยัง ต่อชีวิตให้เล่นอีกสักนิดนึงอู้ เราควรเปลี่ยนเบ็ดดีไหมท่านผู้ดู ไม่ไม่ไม่ เบ็ดเราบาทหนึ่งเว้ย มันต้องมันต้องเข้าแหละวันนี้มันมันต้องเป็นวันของเรา นี่ สักหน่อย เฮ้ย ก็ได้อยู่หรือเปล่า อืม ไม่คิดจะเข้าหน่อยเหรอ โอ้ เฮ้ย สักหน่อยนะ อืม ขาดทุน สามสิบบาทแล้วนะวันนี้ <laughs> เบ็ดน้อยอะเนาะ คิดว่า อีกสัก หนึ่ง อืมพอแล้วแหละ วันนี้อาจุมาน่าจะต้องถอดใจแล้วแหละไม่ได้เลยอะไม่เข้าเลย เฮ้ย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาลงวันใหม่ วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของเรานะท่านผู้ดู วันนี้ อาจุมาต้องขอตัวลาไปก่อน ไม่สมหวังไม่สมหวังเลยเสียใจเสียใจหนึ่ง ไปละพอละ บ๊ายบาย